เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยแทน อ่าทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Memo Story Channel นะคะ วันนี้ไปทำอะไร
วันนี้เราจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวใครเจ้าของคลิปนะ เดี๋ยว
<laughs> ที่เป็นเจ้าของคลิปนะคะ
เฉยเลย
<laughs>
วันนี้เราก็จะไปสอนคุณพิมพ์ถ่ายรูปนะครับทุกคน
ต้องฟิล์ม เราไปถ่ายที่ไหนดี
ใช่ถ่ายกล้องฟิล์ม จะไปที่ ที่นี่แหละป่ะ
ที่เนี่ย
ง่ายๆเลยตรงนี้แหละ
<laughs> ไปไหนดี
ไปไหน
อุ้ย ไปไหนดี
ไปไหนดีอ่ะ
ไปไปเร็วดีกว่า
ไปไหนดีเออไปสักที่หนึ่ง ข้ามก่อนข้ามก่อน
ตามมาตามมา
เป็นตรงนี้แสงสวยมากเลย
จริงเหรอ
เออตรงนี้แสงสวย
กูสวย มามาเปิด
ที่นี่มีสวน โอเคผมวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Amazon กับคุณพิมพ์นะครับแล้วก็ จะมาสอนใส่ฟิล์มกันก่อนเลยนะครับมากับกล้องอะไรเนี่ยกล้องอะไรวะ
อันนี้อะไรอะโอลิมปัสเหรอ
Olympus สามห้า ดี สี่
อืม
แล้วก็ฟิล์ม
ฟิล์ม
ฟิล์ม
Kodak Portra ร้อยหกสิบ
เฉียบโอเคผมก็มากับ
อืม
Nikkormat นะครับแล้วก็เลนส์ ห้าสิบ เอฟ สอง เป็น Portrait แล้วก็ ฟิล์ม Kodak Ultramax นะครับสี่ร้อยซึ่งซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่าย นะครับไปเดี๋ยวเราก็เปิดเปิดฝาหลังก่อนเปิดฝาหลังเห็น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 แง่งปะ
มาสอน
เห็นแง่งด้านล่างปะ
นี่เหรอ
ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ่า
อ่าดึงลงดึงลง
ฮะ นี่เหรอ
เออเออ
ดึงลง
เชิบเออมันจะเปิดฝาหลังออกมาใช่ไหม
อ่า มา
แล้วก็ เปิดฝาหลังก่อนใช่ไหมเปิดแล้วใช่ปะ
เปิดแล้ว
เอาฟิล์มออกมาเอาฟิล์มออกมาเร็ว ต้องทำให้ดูก่อนปะ
เออทำให้ดูก่อนไหม
ทำทำให้ดูก่อนโอเคก็ขั้นแรกนะครับเปิดออกมาก่อนใช่ไหม
อืม
โป๊ะ แล้วก็จริงๆอันนี้เป็นฟิล์มม้วนที่ ที่สี่
ที่สี่
ก็ยังไม่ได้ช่ำชองนะครับทุกคน
ใส่ไง
ก็ใส่อันนี้ก็ต้องดึงจักรขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อก
อ่า
ล็อกได้แล้วก็ดึง ดึงฟิล์มไป ดึงไปเลยดึงให้มันแบบแนบๆหน่อย
อ่าฮะ
แล้วก็เอาให้มันเอาให้มันเกี่ยวกันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
วะเดี๋ยวนะก็ต้อง เนี่ยเราก็เสียบเข้าไป ช่วงนี้ดูยากลำบากจริงๆทุกคน ตรงปะเนี่ย ไอ้ที่อะไรของกูวะเนี่ย
ตรงปะ
ได้อยู่
ยังยังไม่ชำนาญ
โอเคขึ้นฟิล์มไปหนึ่งรอบครับ โอเคผมว่ามันน่าจะได้แล้ว แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปิดไปเลย
เอาละตรงขึ้นฟิล์มเนี่ย
ก็คือภาพแรกก็กดทิ้งไปก่อนทุกคน
จะรอดไหม
กดทิ้งไว้ก่อนภาพแรก
อ่า
แค่นั้นเลย แล้วก็เริ่มถ่ายได้ละ
โอเค
โอเค ถึงตาคุณพิมพ์ใส่ฟิล์มเรียบร้อยนะครับ
เห็นปะ
แล้วก็จะยากๆนิดนึงอันนี้
อันนี้เข้าทางนี้ปะ
ใช่ใช่
งี้ปะ
ดึงไปแล้วก็หนีบให้มันติดๆหน่อยแบบเออ
อ่ะฮะ
นี่แล้วก็เสียบเสียบรูเสียบรูเสียบเสียบเสียบร่อง
นี่ปะ
ใช่ใช่ เสียบร่องเสียบร่องเข้าไปเลย
อ่าอ่าได้แล้ว
ปั๊บเออแล้วก็ กดทีนึงแชะ
กดตรงไหนอ่ะนี่หรอ
กดกดนี้ F กดปุ่ม F แล้วก็ปุ่มถ่ายโอเคได้ละชัวร์ว่าอยู่
โอเคตอนนี้ปิดนะ
แล้วก็ปิดเรียบร้อยโอเค
โอเค
เสร็จโอ้โหกว่าจะเสร็จทุกคน คืองงงวยมาก
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
แค่นี้แหละ
ไป
กล้องนี้มันก็จะวัดแสงเองนะทุกคนแต่กล้องผมมันต้องใช้โทรศัพท์วัดแสง
ไปถ่าย ไม่มีปัญญาวัดแสงเอง นั่นแหละ
ไม่หรอกแต่ก็เป็นโถ
<laughs> ไปถ่ายกันเลยไปหาที่ถ่ายก่อนยังไม่รู้จะถ่ายที่ไหน
ปา นั่นแหละสิ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราเจอโลแล้วกันนะครับทุกคน ใช่แถวนี้ก่อนก็ได้นะ
วันเดียวที่ไม่เปิด เปิดเปิดตรงเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ออก
เออเปิดฝาฝาก่อนเราเราต้องเผื่อไอ้นี่ด้วยนะ rangefinder อะช่องมองภาพเราอยู่อย่างนี้ใช่ปะแต่เลนส์เราอยู่ตรงนี้เราต้องให้แบบภาพมันเอียงมาทางซ้ายนิดนึงใช่
อือฮะ อือฮะ เอียงไปทางนี้อ่า
แล้วก็แค่ขึ้นชัตเตอร์แล้วเราก็กดเลย
เฮ้ยถ่ายยังวะ
ขึ้นชัตเตอร์แล้วเหรอ
ขึ้นยังไงอ่ะ
ชัตเตอร์คือ
อ๋ออย่างงี้วะ
ขึ้นไกลใช่ทุกครั้งที่ที่ขึ้นชัตเตอร์
ต้องถ่ายที่ต้องถ่ายต้องขึ้นชัตเตอร์
ใช่ ใช่ทุกครั้งที่จะถ่ายคือต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อน ขึ้นอยู่แล้วนี่ใช่ไหม กดถ่ายสิกดเข้าปะ กดได้ยัง
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอ
หรือว่าขึ้นไม่สุดวะ
ขอลองหน่อยนะ โอ้ใช่ <laughs> คือขึ้นไปไม่สุด <laughs> คือขึ้นให้มันนะให้มันสุดเลย
<laughs> ความผิดกูเอง โอเคเอาใหม่
แล้วมันจะแล้วมันจะเด้งกลับ
อีกรอบนึง
ได้ครับ
จะขึ้นแล้วนะ
เออโอเค <laughs> เออคือที่สุดอย่างนี้แหละโอเคมันถึงจะถ่ายได้
โอเค นี่แหละ
อ่าโอเค
มา รูปแรกของเรา โอเค
<laughs> คือคือถ่ายสองรูปไปแบบงงๆฟรีๆ เดี๋ยวถ้าเราเจอโลสวยๆเดี๋ยวเราจะแบบถ่ายถ่ายบ้างตอนนี้คือแบบเราต้องอัดวิดีโอก่อนไง
อืม
เดี๋ยวเราหาจุดที่แบบคนไม่เยอะอาจอาจจะ
เดี๋ยวไว้จะเอารูปสวยๆมาอวด หัดก่อน
<laughs> แถวนี้ก็สวยอยู่
รถมันเยอะอ่ะ
จริง คนคือตอนนี้ผมอยู่ที่สะพาน เอ็ม
บรรยากาศแบบนี้แหละใช่เลย
บีเค คือด้านนอกอากาศร้อนมาก
ร้อนขึ้นฟิล์มกันอีกแล้ว
คือเนี่ยถ่ายตรงเนี้ยตรงนี้เลย ให้เส้นนำสายตาเห็นปะ
นี่นะ อ่าอ่า
ให้มันกลางๆเออ
ตรงนี้ปะ
แต่ว่าต้องเราต้องเบี่ยงไปทางนู้นนิดนึง
โอเค
ชึบ
เดี๋ยวรอดูรูป <laughs> ว่ามันจะกลางไหม
<laughs> เดี๋ยวเราดูรูป
มีคนวิ่งได้แล้วต้องสแกนนะคะทุกคน เดี๋ยวสแกนแทนเอง
สแกนเผื่อด้วย
เออ
ฮะ
คนอินเดียขายสูทปะเยอะมาก
เออใช่ใช่
คือเคยมาเดินที่นี่แล้วคนทักแบบเป็นภาษาจีนอะ
อืม
จีนกับญี่ปุ่นอะเยอะมาก ถึงแล้ว วันเนี้ยประเมินไปสี่รอบแล้ว
<laughs>
โอ้โหแดด
โอ้ย เหี้ยอะไรครับเนี่ย
แดดโอ้โห โอ้ไอขึ้นแว่น
เราไปนั่งไหนดีทางนี้ตรง
ตรงนี้เหรอตรงนู้นดีกว่า
นู้นเนาะคือตอนนี้มองไม่เห็นจอโทรศัพท์เลยที่แสงมันแรงเกิน
ไอขึ้นแว่นด้วย
เออ
แดดบ่ายโมงอ่ะ โคตรร้อน
แบบ แรงไม่ไหวแล้ว เฮ้ยฟ้าเริ่มโปร่งแล้วทุกคน
เมื่อกี้คือฝนจะตกแล้ว
ใช่
ทำไมเราไม่เดินไปทางนี้
ไหนนะ นู้นปะ
เฮ้ยนั่นทางนู้นนู้น
ร่มๆตรงนู้นดีกว่า ฮะ
ถ่ายตากล้อง
อะไรนะ
ถ่ายตากล้อง
ถ่ายตากล้อง ฟ้าเริ่มเปิดแล้วสวยดีแต่ว่าแดดไม่ได้จัดมากก็โอเค แต่ผมจะไปตั้งกล้องก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูตอนที่เราไปถ่ายกันโอเค
ตอนนี้เป็นเวลา
กี่โมงละ
บ่ายโมงไปหาอะไรกินกัน
ห้าโมง ก็เมื่อกี้ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนที่อยู่ดีๆมันมันล้มไปคือก็งงเหมือนกันผมล้มน่าจะพัด
อยู่ๆมันก็หงาย
เออ
ไปกินอะไร food court
กิน food court
ไม่มีตังค์
ในสยามเซ็นเตอร์ <laughs> ไม่มีตังค์
เอาตังค์ไปซื้อฟิล์มหมดแล้วนะคะ
ฟิล์มเท่าไหร่นะฟิล์มเท่าไหร่
สี่ร้อยสิบ
<laughs> เดินมา
หลง
ลง เดินมาเป็นไม้คือเป็นร้านนี้ Yellow House นะครับ ฟิวฟิวฟิว
ค่ะ
อ๋อครับ
ชั้นสองป่ะ
เออ สนุกสนุกสนุก
ผมแล้วคือผมแล้ว
นี่ก็คือถ่ายเล่นแล้วแหละจริงๆชิล หนึ่งสอง กูนี่เก่งเกิน อันนี้ก็ต้องมีตรงต้องอยู่เนี้ยถึงจะถ่ายได้โอเคอย่างเงี้ยถ่ายได้ โคตรแจ่มมาบอกเลย แจ่มจันจริงๆ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะวางมุมกล้องก่อนเลย โคตรเท่อะ สวยจังเนี่ยตรงนี้คนมาถ่ายนี่เยอะมากนี่เลยเอาถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่าย น้ำและกำแพง
จัดไปครับผม <laughs>
เดี๋ยวมาดูว่ามันจะตรงไหม
เออ โอเค
ก็ในกล้องก็ดูตรงอยู่นะ แต่ของจริงก็คือนั่นแหละ
<laughs> จะว่ากัน เป็นไงบ้างเหนื่อยง่วงยัง
ง่วง
ห้องน้ำโคตรสวย
ในร้านก็ไม่เหมือนเข้าได้หรอวะ
ไม่รู้อะเข้าไปได้มั้ง น่าจะเข้าได้ทุกที่อะ ถ้าเขาไม่ล็อก
ล็อก
ตรงไหนได้อีกตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเขาทำงานอยู่มันไม่ใช่สิ ฮะ
กูไม่ใส่รีเทนเนอร์
อ๋อ
ถ่ายปะ เผื่อกูจะแบบมีฝีมือมากขึ้น ระดับ advance ถ่ายผ่านกระจก
ได้เลยครับ
สรุปเบอร์เห็นแต่เงากู
<laughs> บันไดไหนดี บันไดนู้นก็อันนั้นเขา
มีดอกไม้
ว่าว่า ไม่ได้แสงบันไดนี้สวยกว่า
ปะ แต่นั้นสวยกว่า
อันนั้นสวยกว่า
มันมีแสงจากด้านนอก
ใช่ใช่
advance เลยเริ่มรู้เรื่องเริ่มรู้เรื่อง
advance แล้ว <laughs> คือตอนนี้สีสีก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
โยโย่
เนื่องจากเมมเต็มแล้วโย ใช่
ธรรมชาติ ไปใส่รีเทนเนอร์แป๊บหนึ่งนะ
โอเค ไป ไป
หายไปไหนดีอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อยู่ไหน โคตรเพราะ ปะ
ไปพอมาก
เพราะอะไรถึงร้อง
ฮามาก เออมีได้ โอเค เดี๋ยวเข้าไปอีกโอเค ออกมาด้านนอกแล้วเดี๋ยวเราจะใกล้กลับกันแล้วล่ะทุกคน
แสงสวยมาก
ตอนนี้คือแสงกำแพงดีมากเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันก่อนแล้วกัน
ตอนนี้กี่โมงนะ สี่โมง
สี่โมงกว่าไป โอเคได้ได้ได้ โอเคอันนี้แล้วก็
กำลังจะกลับไปที่ลีโด
เพราะว่า ตอนนี้เราถ่ายกันหมดแล้ว ฟิล์มหมดม้วนสองม้วน โอเคก็จะหายไปเยอะอยู่ วันเดียวสี่ร้อยก็ <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> รวมค่าล้างฟิล์มอีก
ค่าล้างฟิล์มอีกร้อยกว่าตีไป
ยังไม่รู้ร้อยกว่าบาทอาจจะสองร้อย
ก็ห้าหกร้อยทุกคน
ก็จะเดินกลับ
ใครบอกว่าคนเล่นฟิล์มนี่คือจนไม่ใช่นะทุกคนรวยชิบหายเลย
เปล่าเอาเงินไปจ่ายค่าฟิล์มหมดแล้วไม่มีตังค์กินข้าว
<laughs> ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
อืม
ลิโดดีกว่า
ที่นั่นเลยเพราะว่าไม่อยากถ่ายแล้วเหนื่อยมากตอนนี้
จริงปะ เป็นไง
เหนื่อย
เหนื่อยอันนี้ก็มาถึงที่ลีโดแล้วนะครับอยู่ตรงร้าน
ขาจะตาย
Snap นะครับก็ขั้นตอนสุดท้ายกอฟิล์มกลับเร็ว ถ่ายหมดแล้ว
เอาไงอะ
ตูดตูด พลิกตูดขึ้นโอเค
นี่
ด้านล่างยังยังยังอย่าเพิ่งเปิดนะเปิดแล้วฟิล์มเสียนะนี่กดกดกดปุ่มดำๆ
ยังเหรอยังเหรอ นี่เหรอ
กดลงไปตึ๊ก
อ่ะฮะ
โอเคขึ้นมา เอาคันโยกนี้ขึ้นมา
นี่เหรอ
อือฮึ ขึ้นมาเลย
อุ้ย
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งผิดด้านอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> อะไรครับเนี่ยหมุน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  หมุนกลับหมุนหมุนไปเรื่อยๆค่อยๆหมุน ตอนแรกมันจะฝืดๆใช่ปะ
เออ
แต่มันฝืดไม่มากใช่ไหม
แล้วก็ไงต่อหมุนไปเรื่อยๆเหรอ
หมุนหมุนไปก่อนหมุนไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันแบบรู้สึกว่าหมุนหมุนง่ายอ่ะมันจะมีเสียงกลึกนิดนึงก็คือฟิล์มมันจะหลุดแล้วดูประณีตมาก
ไม่กล้าหมุนอ่ะ
เออ
มีใครหมุนยังวะ
หมุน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  ชึบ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 
อ่าเริ่มไหวขึ้น
เดี๋ยวไม่เสร็จวันนี้เดี๋ยวไม่เสร็จ <laughs>
อุ้ยอุ้ยอ๋อยัง ติดเล็บติดเล็บ
ได้ยินเสียงอ่ะโอเคหมุนเข้าไปอีกหมุนเข้าไปอีก ชึบจนมันแบบมันรู้สึกอะไรแล้วใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
โอเคงั้นก็เปิดฝาหลัง ปึ๊บ
เออ
เออ นั่นแหละแล้วก็พิมพ์ออกแล้วก็ฟิล์มไปล้างแค่นั้นเลย เสร็จแล้วนี่แหละการถ่ายหนึ่งม้วนแล้วก็ไปรอลุ้นภาพกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวรอฟิล์มไปล้างแล้วก็รอดูคลิปนี้เลยแล้วกันว่า ภาพวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนางแบบนี่คือไม่ไหวแล้วขา
ไม่ไหวแล้วก็ปิดแค่นี้นะคะ ก็ไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะคะ
<laughs>